ในห้องพักที่เคยปกติ มีบางสิ่งถูกนำเข้ามา และนับจากนั้นความสยองขวัญก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตของพวกเธอ สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง สั่งจากแอป โดยคุณเบส ผูกโบฟาร์มได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง TheghostradioOfficial นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็ต้องบอกว่าคลิปของเราเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่เราได้รับฟังเรื่องราวเรื่องผีนะครับ ว่าเรื่องราวเหล่านั้นน่ะที่เราได้ฟังมาได้สะท้อนกลับมาให้ข้อคิดอะไรกับผู้ฟังอย่างเราบ้างนะครับ แน่นอนเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงเนื้อหาในบางส่วน หากท่านใดที่ซีเรียสเกี่ยวกับการเปิดเผยเนื้อหาหรือการสปอยนะครับ ก็แนะนำให้ลองฟังคลิปต้นฉบับก่อนนะครับ เรื่องเล่าจากต้นฉบับท่านจะได้อรรถรสไม่ว่าจะเป็นบทสนทนา หรือบรรยากาศหรืออารมณ์ของผู้เล่านะครับ ท่านจะได้อรรถรสได้เต็มที่เลย แล้วมาฟังคลิปของเราท่านก็จะเข้าใจในบริบทในการนำเสนอของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ฟังเรื่องราวคร่าวๆได้ก่อนก็ไปรับฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับ ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป พูดถึงประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เรามา ฟังเรื่องราวคร่าวๆก่อนนะครับ เรื่องราวแบบสั้นๆย่อๆนะครับ คือเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องเล่าที่คุณเบสเล่าถึงประสบการณ์ที่บีมนะครับ นักศึกษาที่พักอยู่หอเดียวกับเพื่อนร่วมห้อง ก็มีโมแล้วก็เฟิร์นนะครับ ได้เผชิญบรรยากาศในห้อง เริ่มตึงเครียดเมื่อเฟิร์นนำหุ่นพยนต์และตามมาด้วยของขลังสายดำอย่างน้ำมันเสน่ห์เช่นไอ้ปั้นงั่งและก็อีเป๋อเข้ามาเก็บไว้ในห้อง พฤติกรรมเฟิร์นเปลี่ยนไปมาก เธอมักจะสวดคาถาแปลกๆ ดมน้ำมันและก็ของใช้ของเพื่อนที่หายไปปรากฏหิ้งที่วางของขลัง บีมและโมครับเริ่มพบเหตุการณ์เหนือธรรมชาติทั้งเห็นเงาได้ยินเสียงกระซิบ โมฝันเห็นผู้หญิงตัวเปียกน้ำบ่อยครั้ง และก็น่าตกใจสุดขีดเลยก็คือบีมเคยเห็นผู้หญิงที่น่ากลัวคล้ายซากศพนอนอยู่บนเตียงแทนเฟิร์น โดยมีรอยแผลเป็นบนใบหน้านะครับ อ่าเป็นรอยบนใบหน้าเฟิร์นในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ คือไม่นานนะเฟิร์นก็ย้ายออกไปอยู่กับแฟนใหม่ แล้วก็ทิ้งของขลังไว้ในห้อง ก็ทำให้บีมกับโมก็ต้องเผชิญกับอาถรรพ์ที่ยังคงอยู่ ของขลังเหล่านั้นเริ่มขยับเองได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากแม่และของเพื่อนที่เป็นร่างทรง ผู้แนะนำก็ทำให้พิธีปลดปล่อยแล้วก็นำของขลังที่เหลือไปฝังใต้ต้นโพในวัด ยกเว้นเจ้ากุมารทองนะครับที่แม่เพื่อนขอรับไว้ หลังทำพิธีห้องก็กลับมาปกติ ทั้งบีมและโมก็รู้สึกปลอดโปร่งขึ้น แล้วก็ย้ายออกจากหอพักในเวลาต่อมา ส่วนเฟิร์นก็ขาดการติดต่อแล้วก็หายไปจากชีวิตของทั้งสองอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ จากสั่งจากแอปนี้ครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึง แง่คิดสำคัญนะครับ ประเด็นสำคัญว่าเรื่องนี้ ได้สะท้อนกลับมายังผู้ฟังอย่างเรามีข้อคิดอะไรได้ฟังบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ ประเด็นสำคัญอย่างแรกเลยนั่นก็คือเรื่องของอันตรายของการยุ่งเกี่ยวกับวัตถุอาถรรพ์หรือของขลังสายดำเรื่องราวนี้เน้นย้ำถึงอันตรายอย่างมากในการนำของขลังประเภทนี้มาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว โดยเฉพาะการเสริมดวง เสริมเสน่ห์เพื่อดึงดูดคนหรือต้องการความร่ำรวย คุณเบสและเพื่อนแม่ที่เป็นร่างทรงก็ได้ย้ำว่าของเหล่านี้ไม่ได้ให้มาฟรีๆ แต่ว่าต้องการแลกเปลี่ยนและหากไม่เลี้ยงดูให้ถูกวิธี หรือคิดจะเลิกเลี้ยง พวกมันก็จะกลับมาก่อกวนและก็ดูดซับพลังงานไป สุดท้ายแล้วชีวิตของเฟิร์นที่หลงไหลในของเหล่านี้ ก็จะดูเหมือนจะจบไม่สวย และขาดการติดต่อไปจากชีวิตของบีมและโม แสดงให้เห็นถึงว่าการยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้าย และไม่สามารถแก้ไขได้อย่างง่ายนั่นเอง ต่อไปประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ และก็เหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติ คือตั้งแต่เฟิร์นนะนำหุ่นพยนต์เข้ามาในห้องแล้วก็ทำพิธี บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะ จากที่เคยเป็นปกติกลับเงียบสงบจนวังเวง แล้วก็เริ่มมีกลิ่นอับชื้นแปลกๆ เหตุการณ์ประหลาดต่างๆเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เช่น ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าหน้าห้อง บีมรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ของใช้ส่วนตัวของโมก็หายไปอยู่บนหิ้งของเฟิร์น เห็นเงาคนในกระจกที่ไม่ใช่เฟิร์น ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู แล้วก็ฝันเห็นผู้หญิงตัวเปียกน้ำ รวมถึงการเห็นรอยเท้าเด็กในห้อง สิ่งเหล่านี้ครับชี้ให้เห็นว่าการมีของขลังอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ก็สามารถดึงดูดพลังงานหรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาได้อย่างชัดเจน ต่อไปประเด็นที่สามนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ การครอบงำ หรืออิทธิพลต่อผู้ใช้งานนะ คือพฤติกรรมและรูปลักษณ์ของเฟิร์นเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากที่เธอเองอ่ะครอบครองของขลังมากขึ้น เธอชอบกลับห้องเร็วขึ้น นั่งพึมพำอยู่คนเดียว แต่งตัวเซ็กซี่ขึ้น และก็แต่งหน้าเข้มขึ้น จากเดิมที่แต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็ที่น่าตกใจนะก็คือการเห็นใบหน้าที่คล้ำกว่าเฟิร์นสะท้อนในกระจก และการพบรอยข่วนบนใบหน้าของเฟิร์น หลังจากที่บีมเห็นหญิงสาวปริศนาที่รอยแผลเป็นบนใบหน้า บีมถึงกับตั้งคำถามว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆอ่ะเป็นเฟิร์นจริงหรือเปล่า หรือมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในร่างของเฟิร์น สิ่งเหล่านี้บ่งบอกชี้ถึงความเป็นไปได้ที่ของขลังเหล่านี้อาจมีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจหรือแม้กระทั่งครอบงำผู้ใช้งานได้นะครับ ต่อไป ประเด็นที่สี่นะครับ นั่นก็คือการพูดถึงเรื่องของความยากลำบากในการตัดขาดจากสิ่งเหล่านี้ คือเมื่อเริ่มยุ่งเกี่ยวกับของขลังแล้ว การจะตัดขาดหรือการกำจัดมันทิ้งไปมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เฟิร์นเองก็ปฏิเสธที่จะกลับมาเอาของออกไปจากห้อง โดยอ้างว่าขอฝากไว้ก่อน และแม้กระทั่งหลังจากที่บีมและโมพยายามจะกำจัดของที่เหลือ แม่ของเพื่อนที่เป็นร่างทรงก็ยังบอกว่ากุมารทองอ่ะอยากจะอยู่ที่กับตำหนัก และถ้าเอาไปฝังมันจะหนีกลับมา และปฏิเสธที่จะรับของทั้งหมดไป โดยบอกว่าตำหนักนี้รับไว้ไม่ไหวหรอก สิ่งนี้ครับแสดงให้เห็นว่าของขลังเหล่านี้มันมีความผูกพันและยากที่จะปลดปล่อยได้ หากว่าผู้ครอบครองนั้นนั้นใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องและก็เหมาะสม ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความสำคัญของการขอความช่วยเหลือและก็วิธีการแก้ไขที่ถูกต้อง เมื่อเหตุการณ์มันเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ บีมและโมเองก็ได้ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากแม่ของเพื่อนที่เป็นร่างทรง ซึ่งแม่ของเพื่อนก็ได้ให้คำแนะนำที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหา นั่นก็คือการทำพิธีปลดปล่อยของเหล่านั้น และนำไปฝังใต้ต้นโพในอาณาเขตของวัด โดยห้ามหันกลับไปมอง หลังจากทำพิธีและกำจัดของขลังออกไปจากห้องแล้ว เหตุการณ์ประหลาดทั้งหมดก็หายไป บรรยากาศในห้องก็กลับมาโปร่งโล่งสบาย สิ่งนี้แหละครับ ก็เป็นแง่คิดสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า เมื่อใดที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มัน เหนือธรรมชาติ ก็ควรปรึกษาผู้รู้ ผู้มีวิชาเพื่อหาวิธีแก้ไขที่ถูกต้องและก็ปลอดภัยด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นทั้ง ห้า ข้อจากเรื่องสั่งจากแอปนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกการ support ทุกไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือไม่ก็ TikTok นะครับ ผ่านช่อง อ่า Ghost Shock Story นะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ขออยากให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ เมื่อทุกท่านติดตามมันคือกำลังใจของเราจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าสวัสดีครับ